สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอสลามสันติ และก็ความเมตตาความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานแด่ผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนทุกท่านครับ สิ่งที่อยากจะสื่อสารสั้นๆแด่ทุกท่านในวันนี้นะครับสืบเนื่องจาก ภาคเรียนที่สองที่ทางโรงเรียนได้ยื่นเปิดเรียนแบบ On-site หรือการมาเรียนที่โรงเรียนนั้น โดยในเบื้องต้นโรงเรียนก็เลือกกลุ่ม นักเรียนม.ปลายม.สี่ ม.ห้า ม.หก ที่จะให้เข้ามาเรียนเป็นกลุ่มนำร่องของโรงเรียนนะครับในการเปิดเรียนแบบ On-site นั้น กรรมการได้ลงมาตรวจ ประเมินไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานั้น ยังมีเอกสารบางอย่างนะครับที่เรายังไม่เรียบร้อยนะครับจึงขออนุญาตที่จะใช้เวลาเพียงสั้นๆในช่วงนี้จะสื่อสารไปยังผู้ปกครองรวมถึงลูกๆนักเรียนในส่วนของนักเรียนม สี่ ม ห้า และม หก ทุกท่านนะครับที่มีความประสงค์ที่จะมาเรียนที่โรงเรียนแบบ On-site การนี้ก็ขอความกรุณาให้ช่วยกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งของในส่วนของข้อมูลการฉีดวัคซีนของนักเรียนและของผู้ปกครองรวมถึงการแนบไฟล์ เอกสารที่ยืนยันว่าเราได้ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว เรามีกำหนดเวลาในการที่จะยื่นจำนงอยู่จนถึงวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันจันทร์ที่ ที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับทุกขอให้ทุกท่านที่ ประสงค์จะเข้าเรียน แบบ On-site ของม สี่ ม ห้า ม หก นะครับได้กรอกให้แล้วเสร็จพร้อมกับแนบแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องซึ่งมีระบุไว้แล้วใน Google Form หลังจากนั้นนะครับท่านใดที่ไม่ได้กรอกรายละเอียดมา ภายในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ นะครับทางโรงเรียนต้องขออนุญาตที่จะชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าท่านใดที่ไม่ได้กรอกและไม่ได้ยืนยันมาภายในวันจันทร์ เราขออนุญาตที่จะยุติการรับ นักเรียนที่จะยื่น ยื่นความประสงค์ที่จะเรียนแบบ On-site มาหลังจากวันจันทร์นี้นะครับก็คือจะขออนุญาตที่จะไม่รับในส่วนของนักเรียนที่ยื่นมาทีหลังเนื่องด้วยว่าเราต้องส่งเอกสารข้อมูลนี้ไปทาง เขตพื้นที่ทางสช.เพื่อที่จะไปสู่ในส่วนของสบคจังหวัดในการที่จะพิจารณาเปิดโรงเรียนต่อไปนะครับนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าท่าน ที่ประสงค์มาเรียนที่โรงเรียนแบบ On-site ก็ขอให้รีบกรอกรายละเอียดและก็แนบเอกสาร ไฟล์แนบตามรายละเอียด Google Form ที่ส่งไปให้แล้วให้เรียบร้อยภายในวันจันทร์นี้เท่านั้นเรียนชี้แจงแบบนั้นนะครับเพื่อจะทำให้การบริหารจัดการการดูแลการเตรียมการของเรานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองและก็ลูกๆนักเรียนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์